จะตรวจภายในนะคะ แล้วก็ดูมดลูกด้วยภายใน
ตรวจภายในอ่ะก็คือการที่หมอตรวจร่างกาย
เยอะเหมือนเดิม เอออัลตราซาวด์ค่าใช้จ่ายวันนี้ทั้งหมดนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้นะคะครูก้อยมีนัดตรวจภายในค่ะ พร้อมกับตรวจกลุ่มโรคต่างๆที่มีความเสี่ยงนะคะ ต่อการฝังตัวอ่อนไม่ติดนะคะ วันนี้กำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธค่ะ ครูก้อยจะตรวจภายในทั้งหมดนะคะ พูดถึงมดลูก คือดูทั้งมดลูกนะคะ ส่วนในเรื่องของความหนาตัวของผนังมดลูกเนี่ย วันนี้อาจจะประเมินไม่ได้ เพราะว่าครูก้อยอยู่ใน day ยี่สิบ ของรอบเดือน ซึ่งจริงๆเนี่ยการไปตรวจดูว่าเยื่อบุโพรงมดลูกหรือผนังมดลูกของเราเนี่ยมันฟอร์มตัวหนาตัว แปดถึงสิบ มิลไหมเนี่ยมันควรจะไปตรวจประมาณ day สิบสาม หรือ day สิบสี่ ของรอบเดือนนะคะ เมื่อนับวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกเป็น day หนึ่ง แต่ตอนนี้ของครูก้อยมันเลยไปเป็น day ยี่สิบเอ็ด แล้ว มันก็อาจจะหนาตัวมากกว่าเกณฑ์ที่กำหนดแล้ว แต่ก็เราไปดูสภาพองค์รวมของมดลูก ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ รวมถึงไปดูตรงแผลผ่าคลอดนะคะ ว่ามันมีพวกผังผืดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเราก็เคยผ่าคลอดมาจากท้องแรกนะคะ เช็คระบบภายในทั้งหมด แล้วก็อาจจะได้ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วย เดี๋ยวต้องไปคุยกับคุณหมอก่อนว่าครูก้อยถึงคิวหรือถึงเวลาที่จะตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือยัง เพราะว่าจำได้ว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่ง check up ร่างกายครั้งใหญ่ไปนะคะ ถ้าถึงเวลาแล้ววันนี้ก็จะไหนๆเราขึ้นขาอย่างแล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกไปด้วยนะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าจะตรวจกลุ่มโรคต่างๆที่มันอาจจะส่งผลทำให้ใส่ตัวอ่อนไม่ติดเนี่ยวันนี้จะขอคุณหมอเจาะเลือดทั้งหมด สี่ ตัว ได้แก่ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือ เอ พี เอส Antiphospholipid ค่ะ เป็นภาวะลิ่มเลือดแข็งตัวผิดปกตินะคะ ถ้าเกิดคนที่มีภาวะลิ่มเลือดแข็งตัวเนี่ย ความหมายคือมันอาจจะนำเลือดเนี่ยโฟลว์ไปเลี้ยงบริเวณมดลูกได้ไม่ดี ซึ่งอาจจะทำให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวไม่ได้ หรืออาจจะฝังได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับเลือด ไม่ได้รับอาหารก็จะฝ่อหยุดไป หยุดพัฒนาไป หรือว่าแท้งไป อันนี้ภาวะ แอนตี้ฟอสโฟลิปิด นะคะ ตัวที่สองที่จะขอคุณหมอเจาะก็คือค่าการอักเสบนะคะ หรือเรียกว่า อี เอส อาร์ ค่านี้ค่ะเจาะเลือดได้แล้วก็รู้เลยว่าร่างเราเนี่ยเป็นร่างอักเสบหรือเปล่า โดยค่า อี เอส อาร์ เนี่ยไม่ควรเกิน ยี่สิบถ้าในร่างกายของเราเนี่ยมีการอักเสบนะจากใดๆนะคะ เช่นบางคนเนี่ยอักเสบมาก คือค่า อี เอส อาร์ เนี่ยเกิน ยี่สิบ ไปเป็น double นะคะ ไปเป็นแบบ สี่สิบ ห้าสิบ พวกเนี้ยอาจจะพิจารณาตรวจกลุ่มโรคอื่นเพิ่ม เช่นพวกเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือผังผืด คือเป็นแนวทางนำไปให้คุณหมอเอะใจอะค่ะว่าคุณอาจจะมีโรคอื่นๆหรือเปล่า มันถึงเกิดการอักเสบนะคะ แต่ถ้าอักเสบไม่มาก เช่นเกิน ยี่สิบ ไปหน่อยๆ อันนี้อาจจะมาจากพฤติกรรมนะคะ เช่นพวกการบริโภคของหวาน ไขมันทรานนะคะ หรือว่ากินพวกกลูเตนนะคะ หรือว่านมที่มีแลคโตสสูง อะไรพวกนี้ก็จะทำให้เกิดการอักเสบ กินคาเฟอีน น้ำอัดลม แอลกอฮอล์พวกนี้เกิดค่าการอักเสบได้หมดเลยนะคะเราก็มาปรับที่พฤติกรรมของเราเดี๋ยวดูว่าค่าการอักเสบของครูก้อยแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ไม่เกินแน่ๆแน่ๆด้วยพฤติกรรมนะคะรวมถึงการนอนด้วยนะถ้านอนไม่ดีก็ค่าการอักเสบในร่างกายสูงเหมือนกันความเครียดก็ค่าการอักเสบสูงเหมือนกันไม่ใช่แค่การกินนะต่อไปตัวที่สามนะคะที่จะขอคุณหมอตรวจนะคะนั่นก็คือ เอ เอ็น เอ นะคะค่า เอ เอ็น เอ คือค่าต้านตัวอ่อนนะถ้าพูดภาษาอธิบายให้ง่ายๆก็คือค่าต้านตัวอ่อนซึ่งค่านี้มันจะไม่ใช่ค่าแรกๆที่คุณหมอทำลูกหรือคุณหมอทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยจะมาตรวจให้เราทุกคนในกรณีที่จะฝังตัวอ่อนนะคะมักจะมีข้อบ่งชี้ให้ตรวจคือกรณีที่แบบฝังตัวอ่อนไปหลายครั้งซึ่งเป็นตัวอ่อนคุณภาพดีคัดโครโมโซมผ่านผนังมดลูกดีแล้วไม่ติดจึงจะเอะใจให้ตรวจแต่สำหรับครูก้อยเนี่ยครูก้อยมองว่าครูก้อยเหลือตัวอ่อนแค่สองตัวในวัยสามสิบเก้าปีนะคะแล้วก็มีเพศชายแค่หนึ่งตัวด้วยครูก้อยก็ไม่อยากพลาดนะคะก็เลยขอตรวจแบบละเอียดเอาไว้ก่อนเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่า เอ เอ็น เอ หรือค่าต้านตัวอ่อนตัวนี้ถ้าคนที่มี เอ เอ็น เอ สูงก็คือ ร่างกายมันจะคิดว่าตัวอ่อนเป็นสิ่งแปลกปลอมอะคล้ายๆกับโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองอะค่ะคล้ายๆกับพวก เอส แอล อี อะไรพวกนี้แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะเขาเรียกว่าค่า เอ เอ็น เอ มันจะคิดว่าตัวอ่อนที่เอามาใส่เป็นสิ่งแปลกปลอมเป็นเชื้อโรคมันก็จะดีดออกดันออกอ่ะมันก็ทำให้ใส่ตัวอ่อนไม่ติดตรวจได้จากการเจาะเลือดนะคะส่วนค่าที่สี่ที่จะตรวจนั้นก็คือ Thyroid Antibody นะคะ Thyroid Antibody ซึ่งจริงๆเนี่ยคุณแม่ที่ทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยมักจะตรวจฮอร์โมนไทรอยด์ที่เรียกว่า ที เอส เอช ไปแล้วตั้งแต่ก่อนกระตุ้นไข่แต่ว่าไม่ได้ตรวจ Thyroid Antibody นะคะเราจะตรวจไทรอยด์ ที เอส เอช หรือบางทีเราอาจจะตรวจเพิ่มเติมไปเป็น ที สาม กับ ที สี่ ส่วน Thyroid Antibody เนี่ยจะมีผลในเรื่องของการฝังตัวอ่อนที่ไม่ติดหลายคนที่ฝังตัวอ่อนไม่ติดก็เช่นเดียวกันก็จะเป็นข้อบ่งชี้ทำให้คุณหมอเนี่ยพิจารณาการส่งตรวจเพิ่มส่งเจาะเลือดเพิ่มคือ Thyroid Antibody แต่ครูก้อยก็บอกแล้วว่าไม่ต้องรอให้ใส่ไม่ติดก่อนนะขอตรวจก่อนเลยนะคะก็จะตรวจตัว Thyroid Antibody แล้วก็จะตรวจ ที เอส เอช ที สาม ที สี่ ไปด้วยเลยเพราะว่าเราตรวจค่านี้มาตั้งแต่ช่วงที่เรากระตุ้นไข่คือมันสองปีมาแล้วหลายคนถามว่าเอ้ยจริงๆครูก้อยก็เคยตั้งครรภ์ได้แล้วนะคะมดลูกก็ไม่น่ามีปัญหาทำไมจะต้องแบบตรวจยิบขนาดนี้อันนี้ก็จะต้องบอกว่าครูก้อยตั้งครรภ์มาแล้วห้าปีนะคะห้าปีแล้วนะคะน้องเมดาอายุสี่ขวบแล้วค่ะรวมระยะเวลาในการตั้งครรภ์อีกสิบเดือนนะคะแล้วก็รวมเวลาในเรื่องของการเตรียมผนังมดลูกห้าปีแล้วค่ะเพราะฉะนั้นในเวลาห้าปีมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าสภาพภายในของเราฮอร์โมนของเรายังทุกอย่างยังดีอยู่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นครูก้อยขอตรวจแบบละเอียดยิบเอาไว้ก่อนดีกว่าค่ะอ่ามีคนขับรถมาด้วยนะคะ นี่ชั้นสิบสองนะคะสุขภาพคลินิกสตรีการเจริญพันธุ์ ตอนนี้ครูก็อยู่ที่คลินิกสุขภาพสตรีเรียบร้อยแล้วนะคะโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะคะรอ คุณหมอเรียกเข้าพบนะคะ
อ่ะแต่เดี๋ยวคุยก่อนว่าแบบจริงๆอ่ะไม่ได้ต้องเจาะคุณก้อยทราบใช่ไหม
ค่ะรู้
อ่ะ
อันนี้คือ request
อ่ะโอเค
request เจาะอ่า antiphospholipid
เพราะว่าเดี๋ยวแบบอันนี้ก็แอบเกรงใจนิดนึงกลัวจะแบบไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเจาะ
คนอื่นมาเจาะอันนี้ request เป็นการพิเศษเพราะว่าไม่อยากพลาด
ค่ะ อ่าได้ได้
ตัวอ่อนมีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ห้าปีแล้ว
ค่ะ
ที่เราเคยตั้งครรภ์ซึ่งบางทีมันอาจจะมีอะไรผิดปกติซึ่งเราอาจจะไม่รู้ก็ได้
อ่า อ๋อ ค่ะ
antiphospho ESR ANA
ค่ะ
Thyroid Antibody
เออ ใช่ใช่
แต่ถ้าหมอเจาะ Thyroid Antibody หมอเจาะไอ้
ค่ะ
ที เอส เอช กับ ที สาม ทีสี่
ใช่ค่ะเจาะไปให้แล้วนี่สั่ง
ให้ไปได้เลย
ใช่นี่สั่งเตรียมไว้ให้ละจริงมันเป็นได้ห้าปีแหละแต่อันเนี้ยมันสามปี
อื ม
ที่แล้วละ
โอ้เอาเอาได้แล้วล่ะเนาะ
ใช่ซึ่งหมอว่าเออถ้าเราคิดจะตั้งครรภ์ต่อจากก่อนไม่ไม่เกินห้าปีแต่ถ้าเราอยากเช็คถี่กว่านั้นนะก็ได้
อืม อืม ใช่ ดีกว่าแล้วก็แผลแผลผ่าตัดเราต้องดูอีกไหมคะแล้ว
แล้วก็เดี๋ยว ค่ะ ครั้งที่เราจำได้ว่าตรงหลอดรอยแผลผ่าคลอดอะ
เหมือนหมอบอกว่าเหมือนมีพังผืดนิดหน่อย
ข้างในตอน
ตอนตั้งแต่ผ่าเลยถ้าก็จำได้
อ่ะตอนตอนผ่าข้างในแต่ตอนที่เช็คอัลตราซาวด์ให้ล่าสุดอะไม่เห็นแล้วใช่แล้วก็ตรงแผลผ่าคลอดก็ดูแน่นดีนะ
อืม ก็ไม่มี แล้วก็เราดูปากมดลูกด้วยได้ใช่ไหมคะความยาว
ค่ะความยาวปากมดลูก
มันเกี่ยวไหมหมอว่าแก่แล้วมันจะสั้นลง
ไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ
ไม่เกี่ยวใช่แต่ว่าความยาวปากมดลูกอะน่าจะต้องมาวัดตอน
ตั้งครรภ์
ตอนตั้งครรภ์แล้ว
อืม
มันจะเห็นชัดกว่าแยกจากก่อนเพราะมันมีถุงน้ำละเราจะรู้ว่าตรงไหนขอบของปากมดลูก
อืม ค่ะ อืม โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมอให้ก้อยตรวจภายในก่อนแล้วค่อยไปเจาะเลือดตอนสุดท้าย
ค่ะ ใช่
โอเคเจาะเลือดใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะรู้ผล
แป๊บเดียว โอ้ยหมอขอให้สองอาทิตย์ละกันเพราะว่าบางอย่างเราส่งไปตรวจข้างนอกส่งไปตรวจรามาอะไรเงี้ย
โอเคค่ะสองอาทิตย์ ข้างนอก โอเคโอเค
แต่ถ้าได้เร็วกว่านั้นจะจะรีบแจ้ง
ได้โอเคค่ะ
แล้วจริงๆแลบพวกเนี้ยค่ะเราจะเก็บไว้เอ่อเจาะสำหรับคนที่แท้งหรือว่าไม่ติดหลายครั้งใช่ใช่เรียก recurrent pregnancy loss ใช่ที่แท้งติดกันบ่อยๆ
อืม ซ้ำซากเหลือสามครั้งสองครั้ง อืม อืม
ที่เราต้องหาสาเหตุค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วค่ะถามว่าของคุณก้อยอ่ะ
อืม
ยังไม่เคยแท้งเลย
เคยแท้งมาครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้น
แต่ว่าอ๋อเคยเออใช่ใช่อ่าแต่ว่าถ้าเราอยากเจาะดูเตรียมความพร้อมอืม
อืม เพราะว่าเราแก่ เราแก่แล้วเราอาจจะไม่มีตัวอ่อนเหลือแล้ว
ใช่ <laughs> โอเคเรียบร้อยนี่หมอเตรียมไว้ให้ละเดี๋ยวรอเจาะเลือดค่ะ
โอเคค่ะคือคำว่าตรวจภายในคือคือ
ค่ะ
หลวงไม่ใช่อัลตราซาวด์เราเรียกว่าตรวจภายใน
ใช่ ใช่ตรวจภายในอ่ะก็คือการที่หมอตรวจร่างกายแต่ว่าการที่จะตรวจร่างกายอวัยวะของผู้หญิงเนาะมันก็จะมีวิธีการตรวจ
อืม อืม
เฉพาะขึ้นขายอย่างแล้วหมอก็ทำการตรวจภายใน
เราจะดูยังไงคะว่าหมอว่ามันแบบมันดีไม่ดีมันสวยไม่สวยอะไรเงี้ย
ค่ะก็คือดูด้วยตา
ดูด้วยตา
ตาหมอนะจากการตรวจร่างกายหลักการตรวจร่างกายของหมอก็คือดูคลำเคาะฟังดูคลำเคาะฟัง
อืม เออก็เห็นบอกเพราะว่าคุณหมอกดกดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันก็เริ่มจากดูก่อนดูหน้าท้องดูใส่เครื่องมือเข้าไปดูช่องคลอดดูปากมดลูก
อ่า อ่า
สวยดีไหม
อ่า
คลำก็คือหมอก็จะใช้นิ้วกับใช้มืออะค่ะ
คลำเพื่อจะดูว่ามีก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ แต่ว่าในการตรวจภายในเรื่องเคาะกับฟังนี่อาจจะยังไม่มี
อืม
ก็เป็นการดูอาการคลำอืม
อืม แล้วก็ไอ้ที่ขูด
ป้ายเซลล์ไปตรวจ
เนื้อเยื่อไปตรวจมะเร็งปากมดลูก
ใช่ ใช่ ก็คือเรียกว่าถ้าสมัยก่อนเราจะเรียกว่าเป็นแปปสเมียร์
อืมเออใช่ Pap smear test อืม
อย่างเดียว ใช่ค่ะมันคือการที่เอาแปรงหรือว่าไม้พายอะไรสักอย่างหนึ่งอะไปป้ายเอาเซลล์ผิวๆของปากมดลูกอะค่ะไปตรวจทางห้องทางห้องแลบแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีการตรวจหา
อืม อืม อืมค่ะ อืม
เอช พี วี ดี เอ็น เอ ด้วย
อืม อืม
เพิ่มขึ้น คือการหา ดี เอ็น เอ ของเชื้อ เอช พี วี ซึ่งเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกซึ่งถ้าเราตรวจคู่กันจะได้ความแม่นยำมากที่สุด
ค่ะ ไม่ยำมากกว่า
ใช่แล้ว
ซึ่งวันนี้ก็ทำแบบนั้นใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ อืม
ไปค่ะ ไปนอนบนเตียงค่ะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะตรวจภายใน นี่ นัชชาลอยชูศักดิ์ สามสิบเก้า ปี สาม เดือน พร้อมค่ะ ชั้นในก็ต้องถอดนะคะ เพราะว่าต้อง เอ่อ ตรวจภายในก็ต้องถอดกกนนะคะ นอนรอคุณหมอนะคะ จะตรวจภายในนะคะ แล้วก็ดูมดลูกด้วย แล้วก็ตรวจมะเร็งปากมดลูกด้วยนะคะ ยังไม่ขึ้นไข่ค่ะ เดี๋ยวรอหมอมาก่อน อ่า เห็นเยื่อบุโพรงมดลูก
อ่ามดลูก อันนี้เลยสิบสี่วันมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะยี่สิบวันแล้วค่ะ
ยี่สิบวันแล้ว ข้างในสวยงามดีนะคะ มีมดลูก ข้างในดีเรียบดีไม่มีก้อนอะไร
อืม
เพราะว่าใกล้จะมีประจำเดือน
ใกล้จะมีเมนใช่
ปากมดลูกนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ มันจะแยก ขึ้นไปอาจจะประมาณสองเซนกว่าเนาะ
อืม ปากมดลูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆมันต้องสามใช่ไหมคะ ถ้าคนไม่ทราบ
สามสี่เซน
อืม มีแค่สองเซนกว่าต้องเย็บเหมือนเดิม
ก็น่าจะต้องเย็บนิดนึงแหละ
ต้องเย็บเหมือนเดิม
เออคร่าวๆสองเซนกว่า
มันมีร่องรอยของไข่ตกไหมคะหมอ
มีค่ะ
เฮ้ยไข่ฉันตกด้วย
รู้ด้วยนี่ อันนี้รังไข่ข้างซ้าย ตรงนี้เป็นร่องรอยของคอร์ปัสลูเทียม
อืม
ที่มันกำลังเหมือนกำลังฝ่อลง
ค่ะ
ชัดเจนเลย
และไข่ตก มีไข่ตกด้วย
ใช่ ว่าไข่ไข่ตกไปแล้ว แล้วอันนี้กำลังฝ่อ
ค่ะ
ชัดเจนแปลว่าแบบเป๊ะวันเป๊ะ
ใช่ วันเป๊ะอยู่ค่ะ
เนาะ
ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบวัน
เออ อันนี้ไข่ข้างขวา ก็จะเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีคอร์ปัสลูเทียม
แสดงว่ามันตกซ้ายเนาะ เดือนที่แล้ว
มีร่องรอย พี ซี โอ นิดนึง
นิดนึง
<laughs> แต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ยังมีจำนวนไข่อยู่เนาะ
อ๋อ ยัง ยัง healthy นะ
ยัง healthy อยู่เนาะ ดูกลมดีเนาะ
ใช่ ดูจากอันเนี้ยไข่ healthy อยู่
ดูตึงๆดีอ่ะ
ดู ใช่ ดูฟองเยอะ
อ่า
ดูเต่งๆ เนี่ย สามเซน คูณ หนึ่งจุดเก้า มันมีความแบบสร้อยเป็นเรียง
จะใส่ตัวอ่อน <laughs> แอบดูเฉยๆ
ใช่เยื่อบุข้างในเรียบดีค่ะโอเค
แปลว่านี้เราเราเก็บเพิ่มได้ไหมหรือเรา
ถ้าเราจะเก็บก็ได้ป๊าป๊าแต่จะเอาไปทำไมเยอะแยะตอนนี้เหลือสองตัวยังไม่ใส่เลยเนี่ย
ฮะ
ป๊าป๊าอยากมีทีมฟุตบอล
เก็บไว้
เออ เก็บไว้
โอเค เรียบร้อยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะสรุปคือมดลูกสวยใช่ไหมหมอ
ใช่แล้วก็ไข่ตกเองก็ดีนะ
อืมใส่ตัวเองดีด้วย
ไข่ตกเองธรรมชาติ
ต้องระวังต้องระวังนะ
ต้องระวัง <laughs> บอกตัวเอง
ต้องระวัง
บอกไข่
โอเค
request ป๊าป๊าตลอด
อะไร อ่ะมันก็มีประเด็นครูก้อยปากมดลูกสั้นนิดหน่อยอ่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ต้องกังวลมากเนาะเพราะว่าถึงปากมดลูกสั้นมันก็ไม่ได้แปลว่าจะคลอดก่อนกำหนดมันมีปัจจัยอื่นด้วยเช่นความยืดหยุ่นของปากมดลูก
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
อ่ะมันแน่นบางคนถ้าปากมดลูกสั้นแต่มันแน่นหนาแข็งแรงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้
อืม หรือบางคนแบบรู้ไม่ได้สั้นแต่ว่ามันอ่อนแอมันหลวม่
แต่มันหลวมใช
ก็อาจจะมีปัญหา
ใช่
แต่ยังไงก็ตามก็เย็บไว้ดีกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะก็ถ้ามันดูสั้นอืมใช่
เพราะว่าครั้งครั้งที่แล้วเออครั้งที่แล้วเราเย็บอืมโอเคก็เดี๋ยวไปเจาะเลือดนะคะขอบคุณนะคะหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเจาะเลือดกันค่ะ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลอด อ๋อเพิ่งเคยเห็นแบบนี้แล้วมันก็ดูดเองของมันเลย
อืม ใช่ ค่ะมันจะดูดเองของมัน
เราไม่ต้องลากยังไงเลย
ใช่จ้ะอันนี้เราจะใช้ในกรณีที่เจาะหลายๆคิ้ว
อืม
ถือว่าโชคดีของครูก้อยเส้นใหญ่ด้วย
เส้นใหญ่ โอเคนะคะเดี๋ยวมาดูค่าใช้จ่ายกันนะคะ ค่าใช้จ่ายวันนี้ทั้งหมดนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะเป็นค่าแลบ นะคะคำว่าค่าแลบก็คือค่าตรวจเลือดเมื่อกี้ค่ะจำนวนหกหลอดนะคะที่ตรวจ แอนติฟอสโฟลิปิด เอ เอ็น เอ ต้านตัวอ่อน ESR ค่าอักเสบ นะคะรวมถึงฮอร์โมนไทรอยด์ที่เป็น thyroid antibody แล้วก็เป็น ที เอส เอช ที สาม ที สี่ นะคะจำนวนหก หกหลอดเมื่อกี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย กว่าบาท ส่วนค่าตรวจชิ้นเนื้อในที่นี้ก็คือการตรวจมะเร็งปากมดลูกอะค่ะที่เขี่ยชิ้นเนื้อที่โพรงมดลูกไปนิดๆอะค่ะ มันเป็นเทคนิคที่มากกว่า Pap smear test นะคะที่คุณหมอเล่าให้ฟังอัลตราซาวด์เมื่อกี้อัลตราซาวด์ดูมดลูกดูความพร้อมของภายในที่เหลือก็จะเป็นค่าบริการทางการแพทย์นะมันก็จะไปหนักตรงที่ค่าตรวจฮอร์โมน ส่วนในเรื่องของ เยื่อบุโพรงมดลูกหรือความหนาตัวของโพรงมดลูกวันนี้เรายังไม่พิจารณานะคะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในช่วง Day สิบสี่ ของรอบเดือนซึ่งอยู่ในช่วงไข่ตกนะมันอยู่ในช่วงที่ไข่ก็ตกไปแล้วจนกระทั่ง corpus luteum เนี่ยกำลังจะสลายตัวเมนกำลังจะมาแล้วเพราะฉะนั้นผนังมดลูกขนาดของความหนาตัวของผนังมดลูกยังไม่สามารถนำมาพิจารณาได้ว่าบางเกินไปหรือว่า ไม่ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีในเรื่องของการซาวผนังมดลูกตอน day สิบสี่ ของรอบเดือน ซึ่งครูก้อยกะว่าจะซาวเดือนหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็คือเห็นว่ามดลูกมันดูดี เยื่อบุโพรงมดลูกก็ดูดี ไม่ได้เป็นเนื้องอก ไม่ได้มีก้อนเนื้ออะไรใดๆ ไม่ได้เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อะไรใดๆ ไม่ได้เป็นช็อกโกแลตซีสต์ใดๆ แล้วก็รังไข่ก็ยังเต่งตึง หมอบอกว่าไข่ก็ยังดูตึงดู healthy ถ้าอยากจะเก็บไข่ก็ยังเก็บได้นะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ ตอนนี้จะใส่ตัวอ่อนนะคะ นี่นะคะ ซึ่งอันนี้ที่ครูก้อยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ การตรวจฮอร์โมนทั้งหมดวันนี้ที่ครูก้อยตรวจนะคะ ไม่ได้แบบ recommend สำหรับทุกเคสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่เคยใส่ตัวอ่อนคุณภาพดีหลายครั้งนะ ผนังมดลูกเนี่ยสวยเรียงสามชั้น หนาตัว แปดถึงสิบ มิลจริง แต่ว่าไม่ติดนะคะ ถึงจะมีข้อบ่งชี้ให้ไปตรวจค่าเลือดต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมว่าเราเนี่ยมีค่าเลือดแอนตี้ตัวอ่อนไหม มีสภาวะลิ่มเลือดไปเลี้ยงมดลูกไม่เพียงพอหรือเปล่า หรือว่ามีฮอร์โมนไทรอยด์ต้านตัวอ่อนที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ติดเพราะว่าตัวอ่อนดี ผนังมดลูกดีนะ ถึงจะเป็นข้อบ่งชี้ให้ตรวจ แต่สำหรับครูก้อยเนี่ย ครูก้อยอายุมากแล้ว อายุใกล้จะสี่สิบแล้ว แล้วก็มีตัวอ่อนเนี่ยเหลืออยู่ไม่มากนะคะ แล้วก็เคยผ่านการท้องมาแล้ว ห้า ปี เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไม่มั่นใจ ไม่อยากให้เกิดการพลาด เพราะเราไม่ไม่ได้เก็บไข่ใหม่แล้วนะคะ อายุเยอะ ก็เลย request เป็นการ request เพิ่มเติมเข้าไป request นอกเหนือจากข้อบ่งชี้ตรวจนะคะ ก็มีค่าใช้จ่าย ดังที่แจ้งนะ หมื่นกว่าบาทนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก หรือว่ายังไม่ได้อายุมากเท่าครูก้อย หรือว่ายังไม่เคยผ่านการแบบแท้งซ้ำซาก หรือว่าใส่ตัวไม่ติดหลายครั้งก็อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจ ไม่ต้องเป็นต้องเสียเงินจำนวนนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ ให้เป็นข้อพิจารณาสำหรับคนที่ตัวอ่อนน้อยอายุมาก แล้วก็เคยมีปัญหาเหมือนที่ครูก้อยบอกนะคะ ส่วนการตรวจภายในวันนี้นะ คุณหมอชมนะคะ ว่ามดลูกสวยดูดีนะคะ รวมถึงแอบดูรังไข่นะ รังไข่ก็ยัง healthy อยู่นะคะ ถ้ายังจะเก็บไข่อยู่ก็ยังถือว่ายังเก็บได้ แต่ว่าคงคงไม่เก็บแล้วนะคะ เพียงพอแล้ว ตอนนี้ที่มีอยู่สองตัวยังไม่ได้ใส่เลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้สามีแอบเชียร์ <laughs> คุณสามีแอบเชียร์ว่า เอ้ย ก็เก็บไข่เผื่อๆไว้ซะหน่อย เพราะว่ามันยังดู healthy ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวก็จะรับไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ วันนี้บ๊ายบายไปทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวรอผลประมาณสองอาทิตย์นะคะ ทางโรงพยาบาลจะโทรมาแจ้งค่ะ หัวข้อที่จะมาไลฟ์วันนี้นะคะ เป็นการรายงานผลตรวจแลบทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ของครูก้อยเองนะคะ ก่อนที่จะฝังตัวอ่อนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าอาจจะ เอ่อ ละเอียดมากๆ การ เอ่อ ฝังตัวที่ไม่ไปต่อนะ คือหมายความว่าอาจจะฝัง แต่สุดท้ายเนี่ยก็คือก็ไม่ไปต่อนะคะ ก็จะเกิดการแท้ง เอ่อ ในที่สุดนะคะ ตัวที่หนึ่งคือ request ตรวจอะไร หนึ่งค่ะ เอ พี เอส เขาเรียกว่าภาวะ antiphospholipid สอง ตรวจค่าการอักเสบ หรือตัวย่อเรียกว่าค่า ESR ค่าการอักเสบของร่างกายอะค่ะ ตัวย่อคือ ESR สาม ตรวจ เอ เอ็น เอ ค่ะ ย่อมาจาก Anti Nuclear Antibody หรือพูดง่ายๆว่าภูมิแพ้ตัวเองที่จะไปต้านตัวอ่อน พวกนี้เป็นหนึ่งในหนึ่งในโรค เอส แอล อี แต่ไม่ใช่ เอส แอล อี เลย ก็หนึ่งในค่าของ เอส แอล อี เขาเรียกว่าค่า เอ เอ็น เอ ภูมิแพ้ต้านตัวเอง ทำให้ต้านตัวอ่อน ต่อไปค่าที่สี่ก็คือการตรวจไทรอยด์ ไทรอยด์ในที่นี้ไม่ใช่ ที เอส เอช ไม่ใช่ไทรอยด์เหมือนที่เราตรวจตอนที่จะกระตุ้นไข่ มันคือไทรอยด์ anti thyroid globulin anti thyroid peroxidase ใช้คำว่า ที พี โอ หรือไปบอกคุณหมอว่าตรวจไทรอยด์ต้านตัวอ่อนก็ได้ สี่ ตัว antiphospholipid ESR ค่าการอักเสบ เอ เอ็น เอ ต้านตัวอ่อน ไทรอยด์ต้านตัวอ่อน สี่ ตัวค่ะ ขอตรวจ สี่ ตัวนี้ คราวนี้ลองมาลองมาพิจารณาดูในแต่ละตัว อ่ะมาดูค่ะ ตั้งใจฟัง เอ พี เอส คืออะไร ภาวะนี้คือภาวะที่เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกไม่เพียงพอค่ะ คือปกติเวลาเราตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ บริเวณโพรงมดลูกนี่จะมีเส้นเลือดฝอยจำนวนมาก แล้วก็เส้นเลือดฝอยเนี่ยจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ไข่ตก แล้วก็ไข่มีการปฏิสนธิ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะนำพาสารอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงตัวอ่อน บางคนมีปัญหาในเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะ ซึ่งทำให้เส้นเลือดฝอยเนี่ยมีการตีบมีการตัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะนำอาหารไปเลี้ยงตัวอ่อนได้ เลยทำให้ตัวอ่อนเนี่ยที่ฝังตัวได้แล้วนะคะ บางคนเนี่ยฝังตัวได้แล้ว หยุดไปฝ่อไป แล้วมาตรวจเจอเอาหลังจากที่มันเป็นแบบนี้ซ้ำซาก สองถึงสาม ครั้งตัวอ่อนก็คุณภาพดีแล้วไม่ผ่านสุดท้ายมาตรวจว่าตัวเองมีภาวะแอนตี้ฟอสโฟลิปิด ก็จำเป็นที่จะต้องให้ยาสลายลิ่มเลือดเหมือนกับคนสลายลิ่มเลือดในสมองเหมือนคนสลายลิ่มเลือดในหัวใจเลยค่ะ แต่จะเป็นยาสลายลิ่มเลือดเฉพาะของคนที่มีปัญหาในเรื่องของลิ่มเลือดแข็งตัวบริเวณไปเลี้ยงมดลูกทำให้เลือดเนี่ยไม่ flow ไปเลี้ยงมดลูกได้ดี จะต้องกินยาฉีดยาเนี่ยนะคะมาก่อนที่จะใส่ตัวอ่อน แล้วพอใส่ตัวอ่อนแล้วก็ยังคงกินยาฉีดยา และยังคงฉีดยายาวไปจนทั้งเกือบคลอด ค่าที่จะตรวจจะเป็นค่าแบบนี้นะคะ anti beta ทู glycoprotein นะ ไอ จี เอ็ม beta ทู glycoprotein ไอ จี จี ผล negative นะคะ negative นี่คือภาวะ เอ พี เอส ต่อไป เอ พี เอส นี่ลึกมากๆนะคะ แต่ครูก้อยไม่อยากให้แม่ที่ท้องยากพลาดนะคะ ก็คือยังคงเป็นค่า เอ พี เอส นะคะ ก็คือเป็นค่าพวกนี้ค่ะนะคะ anti cardiolipin นะคะ พวกนี้ทั้งหมดนะคะ น้อยกว่า สอง หมดก็เป็น negative หมด อันนี้ก็ยังเป็น เอ พี เอส ต่อไปค่าที่สองนะคะ คือค่าการอักเสบที่ครูก้อยบอกคือค่า ESR ต้องไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ ครูก้อยได้ สิบห้า อันนี้ครูก้อยมั่นใจมากค่ะว่าค่าการอักเสบของครูก้อยไม่ถึง ยี่สิบ แน่ๆ อันนี้มั่นใจเลยค่ะ ค่าการอักเสบส่งผลอย่างไรคะ ส่งผลให้ตัวอ่อนฝังตัวไม่สำเร็จนะคะ ถ้าในร่างกายของเรามีการอักเสบ เพราะฉะนั้นค่าการอักเสบเป็นการบอกสภาพร่างกายว่าเรามีความอักเสบมากน้อยแค่ไหน ซึ่งค่าการอักเสบต้องไม่ควรเกิน ยี่สิบ นะคะ ต่อไปอีกค่าหนึ่งก็คือค่า เอ เอ็น เอ เอ เอ็น เอ เนี่ยค่ะ มันคือ เอ เอ็น เอ ภูมิแพ้ตัวเองต้านตัวอ่อนนะคะ ย่อมาจาก Anti Nuclear Antibody นะคะ ผลตัวนี้มันต้องตรวจออกมาเป็น negative นะคะ แต่ของครูก้อยอ่ะมันออกมาเป็น positive นะคะ วันนั้นก็คุยกับคุณหมอสุตินารีเรียบร้อยนะคะว่า เอ๊ะ ผล positive ของครูก้อยมันมีปัญหาอะไรมากมายนะคะ แต่คุณหมอ ชี้แจงมาว่ามันคือ positive แค่หนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบมันน้อยมากๆนะคะแทบจะไม่มีผลนะคะก็สามารถแปลเป็น negative ได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้วก็จะมีค่าการตรวจ เอ เอ็น เอ มากมายนะคะในเรื่องของการตรวจการต้านตัวอ่อนในระดับของ ดี เอ็น เอ ต้านตัวอ่อนในระดับของเซนโทรเมียร์นะต้านตัวอ่อนในระดับของไรโบโซมทุกอย่างนะคะเนี่ยเป็นผลลิบออกมานะคะก็ไม่ได้มีค่าอะไรที่น่ากังวลแล้วครูก้อยก็ไปคุยกับคุณหมอที่ทำลูกก็คืออาจารย์พิทักษ์ที่ จี เอฟ ซี โดยนำค่า เอ เอ็น เอ ไปให้ดูว่าเอ๊ะมันติด positive มานิดนึงนะที่ไปตรวจที่ lab ที่วิชัยยุทธมาอาจารย์ก็ดูแล้วก็ให้ความเห็นเหมือนกันกับหมอกล้วยที่วิชัยยุทธนะคะว่ามัน positive มานิดเดียวมากๆก็คือหนึ่งต่อสามร้อยยี่สิบนะคะแทบจะไม่มีนัยสำคัญนะไม่ถือว่าเป็นพวกภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองหรือว่าไม่ได้เป็น เอส แอล อี อะไรใดๆนะคะตัวนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลต่อไปฮอร์โมนตัวที่สี่ที่ครูก็ตรวจก็คือตัวไทรอยด์นะคะไทรอยด์ตัวนี้เป็นไทรอยด์ต้านตัวอ่อนนะคะเขาเรียกมันว่า anti thyroglobulin นะคะแล้วก็สองตัวมันคือไทรอยด์นั่นแหละค่ะแต่ว่าตรวจสองแขนงเนี่ยนะคะ anti thyroid peroxidase นะคะ ที พี โอ นะคะค่าก็ออกมาปกติ negative แสดงว่าครูก้อยไม่มีภาวะไทรอยด์ต้านตัวอ่อนนะคะเพราะว่าไทรอยด์ถ้ามันขึ้นไทรอยด์ต้านตัวอ่อนออกมาก็มีผลทำให้ฝังตัวอ่อนไม่ติดไหนๆครูก้อยก็เจาะเลือดไปแล้วครูก้อยก็เลยตรวจ ที เอส เอช เพิ่มไปด้วยซึ่งจริงๆอ่ะเคยตรวจมาตั้งแต่กระตุ้นไข่แต่เรากระตุ้นไข่มาตั้งแต่ตอนสามสิบเจ็ดไงตอนนี้เราสามสิบเก้ากว่าแล้วก็ตรวจซ้ำ ที เอส เอช นะคะ ที สาม ที สี่ ก็คือฮอร์โมนไทรอยด์ทั้งหมดก็ปกติหมดครูก้อยตรวจเสร็จผลครูก้อยปกติเรียบร้อยนะคะไม่มีปัญหาในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนใดๆมดลูกก็สวยดีคราวนี้ก็เลยจะไปทำ ERA test ก็ไปที่ จี เอฟ ซี จะไปทำ ERA test นะคะการทำ ERA test เนี่ยมันคืออะไรการทำ ERA test ก็คือเป็นการเพิ่มโอกาสมาอีกนิดนึงนะคะต้องบอกว่าอีกนิดนึงนะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าโอกาสติดไม่ติดจริงๆแล้วเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตัวอ่อนถ้าตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านคุณภาพดีหมายความว่าแม่มีโอกาสติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก่อนจะฝังอ่ะก่อนที่จะฝังโอกาสติด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะฉะนั้นตัวอ่อนของครูก้อยเนี่ยสวยคุณภาพดี